ว่า สอง เอ็กซ์ นะคะ จะเท่ากับ หก สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้นะคะก็จะมาเจอกับน้องปริมตะลุยโจทย์กันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องปริมหนูน้อยคิดดีด้วยนะคะ กดเลยกดเลย ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเจอกับน้องปริมตะลุยโจทย์ Day ยี่สิบหก กันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นไงไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ โจทย์เขาบอกว่า ฉันคือจำนวนอะไรนะคะ ถ้าฉันมีสี่หลัก แล้วก็เลขโดดในหลักร้อยนะคะ เป็นสองเท่าของหลักสิบ แสดงว่าเลขโดดในหลักร้อยนะคะน้องปริมให้เป็น สอง เอ็กซ์ นะคะ เพราะฉะนั้นเลขโดดในหลักสิบก็คือ x นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองเขาบอกว่าเลขโดดหลักในหลักพันนะคะ น้อยกว่าในหลักหน่วยอยู่สี่นะคะ ข้อที่สองน้องปริมจะข้ามไปก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังแทนเราจะแทนค่าเป็นตัวแปรยังไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูข้อที่สามกันเลยนะคะ เขาบอกว่าเลขโดดในหลักหน่วยมากกว่าในหลักร้อยอยู่สาม แสดงว่าเลขโดดในหลักหน่วยนะคะก็คือ สอง เอ็กซ์ บวกกับสามนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะกลับย้อนกลับมาดูข้อที่สองนะคะ ที่เขาบอกว่าเลขโดดในหลักพันน้อยกว่าเลขโดดในหลักหน่วยอยู่สี่ แสดงว่าเลขโดดในหลักพันก็คือ สอง เอ็กซ์ บวกสาม แล้วก็ลบสี่นะคะ ก็คือ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าเลขโดดในหลักหน่วยหารด้วยสี่แล้วจะเหลือเศษหนึ่งนะคะ ซึ่งมันสามารถเป็นเลขโดดในหลักหน่วยนะคะ สามารถเป็นหนึ่ง ห้า หรือเก้าก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นหนึ่งไม่ได้นะคะ เพราะมันจะแทนค่าไม่ได้นะคะ แสดงว่าเราก็จะเหลือแต่อยู่สองกรณีนะคะ กรณีที่หนึ่งก็คือ หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วย เป็นเลข หลักหน่วยจะเป็นเลขห้านะคะ กรณีที่สองก็คือ หลักหน่วย จะเป็นเลขเก้านะคะ แล้วก็ข้อที่ห้านะคะ เขาบอกว่าจะไม่มีเลขโดดที่ซ้ำกันเลยนะคะ ทั้งสี่หลัก เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะมาดูกรณีที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ กรณีที่หนึ่งนะคะ หลักหน่วยจะเท่ากับห้า เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า สอง เอ็กซ์ บวกกับสามนะคะ จะเท่ากับห้า เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ จะเท่ากับสอง x เดียวก็จะเท่ากับหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้จำนวนนะคะ เราจะได้จำนวนเป็น แล้วก็จะมาแทนตามนี้เลยนะคะ สอง เอ็กซ์ ก็คือ สอง ลบกับ หนึ่ง ก็จะได้เป็น หนึ่ง นะคะ หนึ่งพัน แล้วก็ตรงนี้นะคะ สอง เอ็กซ์ ก็คือ สอง x เดียวก็คือ หนึ่ง แล้วก็ สอง เอ็กซ์ บวก สาม นี้นะคะ ก็คือ ห้า ที่เราหามาได้นะคะ แต่ว่ากรณีนี้นะคะ จะเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าจะไม่มีเลขโดดที่ซ้ำกัน แต่ว่าอันนี้จะมีเลขโดดที่ซ้ำกันก็คือ หนึ่ง นะคะ แสดงว่ากรณีนี้จะใช้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปดูที่กรณีที่สองเลยนะคะ กรณีที่สองเขาบอกว่าหลักหน่วยจะเท่ากับ เก้า เพราะฉะนั้น สอง เอ็กซ์ บวกกับ สาม จะเท่ากับ เก้า แล้วก็จะได้ว่า สอง เอ็กซ์ นะคะ จะเท่ากับ หก x เดียวก็จะเท่ากับ สาม เราก็จะมาแทนค่าเลยนะคะ ก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง นะคะ ก็คือ หก ลบหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ ห้า นะคะ ห้าพัน แล้วก็ตรงนี้ก็คือ สอง เอ็กซ์ จะมีค่าเท่ากับ หก นะคะ x เดียวก็จะมีค่าเท่ากับ สาม แล้วก็ สอง เอ็กซ์ บวก สาม ก็จะมีค่าเป็น เก้า นะคะ เราจะเห็นว่าในกรณีที่สองนะคะ จะเป็นกรณีที่จะตรงกับเงื่อนไขทั้งหมดเลยนะคะ แสดงว่าเราก็จะตอบ ห้าพันหกร้อยสามสิบเก้า เป็นคำตอบของโจทย์ข้อนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย